ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีสวีดัส มาปะกับบีบีแหมแล้วเจ้าทุกคน วันนี้บีบีจะปามากิ๋นเจ้าหมูชาบู ร้านชาบูเปิดใหม่ที่บ้านดูเมืองใหม่นะเจ้าทุกคน มีของให้เลือกเยอะแยะมากมาย ดูเลยอันนี้ตั๋วตัดกำลังของเฮานะเจ้า มีน้ำรีฟิล น้ำหวาน น้ำโค้ก ว่าแล้วเฮาก็ไปบรรเลงกันดีกว่าเจ้า อืม คนผอมๆอย่างเฮาจะไปกิ๋นผักได้จะใด ชีสเอย เนื้อเอย หมูเอย บรรเลงลงไปเลยเจ้า สุดยอด แค่นี้ก็น้ำลายไหลแล้วเจ้า น้ำบ่ตันเดือดเฮาก็ละเลงลงไปเลย ความใจร้อนอยากเข้า อื้อหือ ชีสเน้นๆเจ้า เฮาก็ใส่เข้าไปใส่เข้าไปเลยเจ้า อืม รอมันเดือด อืม มีไอติมฮอกไกโดซอฟต์เสิร์ฟอีว่าตวย ได้เวลาแล้วเจ้า ตักลงถ้วย ตักลงถ้วยเลย อื้อหือ น้ำลายไหลเลย มา ยอก โอ้ย ชีสยืด สุดยอด เหมาะขนาด ร้านเจ้าหมูชาบูที่บีบีไปกินนี่เปิ้นคิดในราคาบุฟเฟ่ต์หัวละสองร้อยยี่สิบเก้าบาทนะเจ้าทุกคน ราคานี่รวมหมู หมึก กุ้ง เนื้อ ชีส เติมได้บ่อั้นเจ้า แล้วก็มีรีฟิลน้ำ ไอศกรีมฮอกไกโดซอฟต์เสิร์ฟ นุ่มละมุนลิ้นสุดๆเลยเจ้า ชีสก็ยืดเหมาะขนาดดู อืม สุดยอดพากไปตวยน้ำลายไหลไปตวย อยากไปกินแหมนะเจ้าทุกคน กิน ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะเจ้า ครั้งแรกบีบีบ่ได้รีวิว เพราะว่าอยากกินข้าว สีก็จะเอาตวยนะเจ้า ชีสยืดยืด ปั่นกับหมูสไลด์ อืม เดี๋ยวกลัวฮ้อนนะเจ้า ชีสไปจะลากปืนล่ะ เอาแหม เอาแหม ชีสยืด อืม มายอ สุดยอด สีบอกสุดยอด อีวะ ปะ อิ่มแล้วเราก็ไปเซาะกินของหวานตบท้ายดีกว่า ไอศครีมฮอกไกโดซอฟต์เสิร์ฟอีวะนะ อืม กินอิ่มแล้วบีบีก็ขอตัวขับรถปิกบ้านกันนะเจ้าทุกคน แล้วปะกันใหม่เจ้า บ๊ายบาย